สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้คุณย่าจะพามาทำหมูอบ คุณย่าก็ใช้หมูครึ่งกิโลนะคะ หั่นแล้วก็หมักค่ะ หมักด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำตาลนะคะ ส่วนผสมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็รากผักชี กระเทียม พริกไทยป่นนะคะ อันนี้หมักมาสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมาทำการอบ รอเด็กๆ รอหลานๆ กลับจากโรงเรียนค่ะ <coughs> นี่เราหมักมาสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าหน่อยค่ะ นี่ค่ะ หั่นตามชอบใจเลยค่ะ ก็จะใช้เนื้อติดมันนิดหน่อย ไปค่ะ ไปลงมืออบกันเลย อบด้วยกระทะนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ก็ใส่หมูของเราลงไปค่ะ ง่ายๆเลย ก็ให้เรากลับหมูค่ะ นี่นะคะ กลับ เอ่อ กลับไปกลับมา แบบนี้ค่ะ พอกลับให้ได้แบบนี้แล้วนะ เราจะใส่น้ำที่เราหมักหมูลงไปเลยค่ะ น้ำที่เราหมักหมูใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เราเอาฝาปิด อบไว้อย่างนี้ อ่า สิบห้า นาทีเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เรามาดูนะคะ สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วค่ะ ก็เปิดดูหมูเราเลย เรากลับหมูนะคะ ให้เปิดไฟกลางนะคะทุกคน อบไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำเขาจะแห้ง จนกว่าหมูเราจะนุ่มนะคะ กลับแบบนี้แล้วเราก็ปิดฝาไว้อีกค่ะ เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีมาดูกันค่ะ อ่า มาเปิดเบิ้ง เปิดเบิ้ง อ่า สิบห้านาทีหลังนะคะ ก็กลับ อ่า เขายังไม่ฉ่ำ เราก็ต้องอบต่อ นะคะ น้ำก็ยังไม่แห้ง เนื้อหมูยังไม่ฉ่ำนะคะ ถ้าน้ำแห้งอ่ะ แห้งมากเราก็สามารถเติมได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะเติมประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อบต่อค่ะ เปิดดูอีกทีหนึ่งค่ะ อ่า เราก็กลับหมูนะคะ เนี่ยค่ะ พอน้ำแห้งเราก็เติมได้ค่ะ เติมจนกว่าหมูเราจะนุ่ม นุ่มละลายในปากเลยค่ะ ตอนนี้ย่าทำการอบมา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปอีกค่ะ น้ำแห้ง แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ ที่ปิดเสียงนะคะ เพราะว่ามีเสียงเพลงเข้า ขอโทษขออภัย ปล่อยไปก็จะติด ก็ต้องดับเสียง ปิดเสียง ใส่เสียงพากย์ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ต่อค่ะ อ่าเปิดดูอีกที หมูเราก็จะได้ที่แล้วนะคะ จะฉ่ำแล้ว สังเกตจากเนื้อหมูเราได้ค่ะ ก็จะฉ่ำจะนุ่ม อ่า น้ำก็จะแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อบต่อ นี่ค่ะ น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ เรากลับอีกรอบนึง เราอบไว้อีกสัก สองสาม นาที เราก็ จะตักขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตักขึ้นมาแล้วค่ะ ฉ่ำเลยค่ะ หมูของเรานะคะ นุ่มมากค่ะ นุ่มแล้วก็หอม แทบละลายในปากเลยค่ะทุกคน คุณย่าจะหั่นให้ดูนะคะ หั่นแบบว่า จมมีดลงไปอ่ะ นุ่มมากเลยค่ะ นุ่มแล้วก็หอม ฉ่ำข้างในค่ะ อบแบบนี้นะคะ เนื้อข้างในก็จะนุ่ม อร่อยมากค่ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่ว โอ้โห เข้ากันค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ นี่ค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็มามาเรียงไว้ในจานค่ะ เราก็จะเอาน้ำ น้ำหมูที่เราหมักอะมาราดราด บนตัวเนื้อหมู ดูสิ หั่นไม่ทันไรแตกออกเลยค่ะ มัน มัน มันนิ่มมาก นุ่ม น่าทานมากๆค่ะ หลานๆก็ชอบ กลับมาจากโรงเรียนก็ กินอย่างอร็ดอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป โชคดี อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มีเงินเต็มกระเป๋าค่ะ วันนี้คุณย่าก็จะขอตัวจบคลิปแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ไม่ทิ้งกัน นี่ค่ะ เราก็จะเอาน้ำ น้ำที่เหลือนะคะ ที่เราหมักเหลือน่ะ มาราดค่ะ เนื้อหมูเราจะได้ชุ่มฉ่ำ หอมก็ออกหวานหวานมันมันเค็มเค็มนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำหมูที่ เหลือติดก้นกระทะเราก็เอามาราดราดราดค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม น่าทานไหมคะทุกคน กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วธรรมดานี่ค่ะ น้ำปลาพริกป่นมะนาวบีบ น้ำตาลหน่อย อร่อยเหาะ วันนี้ก็ต้องจบคลิปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย อ่า ลืมบอกไปย่าใช้เวลาอบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ถึงได้ออกมาขนาดนี้นะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ